สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับผมมาครับ กเอ้ยกลับมาอีกครั้งกับเกม Terraria พูดผิดนะฮะมาชิน
ไม่แต่ ไม่ไรครับ
นี่นี่นี่วันนี้นะฮะผมจะมากับ iTurnerHD นะฮะ
โอเคนะผม ผม ครับ
ตอนนี้ใช้ชื่อ Turner เฉยๆแล้วไกด์เซิร์ฟเราไปไหนเนี่ย
ครับผมอยากใช้ชื่ออย่างนั้นนะ
ไกด์เซิร์ฟเราไปไหน
อยู่ข้างบนไงเราตกมาเอง
วันนี้นะฮะเราจะเล่น Terraria นะฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวจะมาเล่น Terraria ด้วยกันนะเป็นอะไรที่ happy มากเลยนะครับ
Happy End ด้วย ความจริงอีกตัวหนึ่งผมก็เล่นได้นะ แต่แม่งน้อยโหดเกิน
ไม่ไม่ไม่คือเราต้องการอัดตั้งแต่เริ่มต้นทุกคนจะได้รู้ว่าเกิดมายังไงสักหนึ่งทีมเป็นสีดิ
กูจะไป กูจะไปต่อยังไงเนี่ย เปลี่ยนทีมแป๊บ
เพื่อความสวยงามนะเอ้ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราเริ่ม
แดง
survival กันเลยนะครับดูซิว่าเรามีของอะไรบ้างนะครับตอนนี้โคตรห่วยนี่คือตัวผมหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
เขียว กูจะขึ้นยังไงเนี่ย
ฮะ โอเค สักไปสีอื่นดิไม่ฆ่ากัน พี พี กันไม่ได้ คุณอาจจะได้ยินเสียงเพลงฉากหลังนะแล้วแต่คุณ ว่าคุณครึ่งรับดีหรือไม่
โอ้ย ถ้าคลิปนี้เสียงมันไม่ค่อยออกนะ ถ้าใครก็จะฟังเสียงเยอะๆหน่อยก็เสียงใส่ลำโพงนิดนึง ผมปิดเสียงเละแหละ ไม่เหลือเออ
ทำไมเสียงล่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนเหมือนพี่ศักดิ์ทำอะไรเพี้ยนเลย
คือตด
เปล่า
ใครแม่งจะโชคร้ายเหมือนกู
โทษทีนะผมไม่ได้เล่น Terraria บ่อยผมก็เลย อ่อนหน่อยนะครับ
ไม่หน่อย
ไม่ผมไม่ได้เล่นบ่อยเอ้ยผมไม่ได้เล่นมานานแล้วพักนึงแล้ว
ไม่พักอะ
เออเป็นชาติจริงๆ
สองชาติครึ่ง
ถ้าคุณโอเคนะคุณถ้าพวกคุณอยากได้ Terraria อยากให้พวกเราอัด Terraria มากๆช่วยกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ
เอาเลย เดี๋ยวขึ้นข้างบน
เดี๋ยวถ้าคุณอยากไปติดตามช่อง Broggry PE นะอยากเห็นอยากเห็นว่าเขาเห็นอะไรบ้างก็
นะฮะ
ก็ไปติดตาม channel ครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เขาใน description นะครับให้คุณไปติดตามเขานะครับ
แบตเหลือน้อยแล้วสิ
กำ
จำไหมล่ะ ช่างมันฮะเดี๋ยวเราจะอัดไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าเราจะเลิก
โอเคนะ
จะขึ้นไปข้างบนก่อน
โอเคนะ เดี๋ยวเก็บของ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างบ้านสร้างอะไรกันเลยนะสร้าง
เรามาสร้างบนจุดเกิดนั่นแหละ
น่ะกำลังจะขึ้นไปสร้างเนี่ย ขอเก็บดินเก็บหินนี้ได้มากๆก่อน
เขาใช้ไม้กันซื้อ
เปล่าเก็บเก็บไม้ไว้ขึ้นไอ้เก็บหินกับดดินไว้ขึ้นไง
จะขึ้นได้แล้วนะ
อยากใช้วิธีของซื้อ Terraria นี่ดีกว่าไหมครับคือว่ามันกระโดดสูง
ขึ้นซ้ายขึ้นซ้าย
มันกระโดดได้ดีกว่าฮะ
ขึ้นซ้ายเลย
วิ วิ โอ้ยวิ่ เราไปข้างบนต่ออีกใช่ป่ะ อึ๊บ เฮ้ยเครื่องผมมันก็แหลกๆนิดนึงนะจอคุณไม่รู้ว่าแหลกป่ะนะแต่ผมแหลกๆนิดนึง
ของเน่าเลย
<laughs> คุณทำอะไรเครื่องคุณข้อมูลเยอะสิอุ้ย
ยูสลามไม่ตีเธอ
ไหนอะอ๋อ อุ้ยอย่าไปยุ่งกับ อย่าไปยุ่งกับไกด์ อย่าไปยุ่งกับแฟนฉัน
ไก เออ
โอเคนะเราได้เยลกับอะไรมาระดับหนึ่งเจลผมอยากยิ่งเยลอะ
เจล
เราได้ไม้มาระดับหนึ่งเลยนะตอนนี้
อืมตกตกตก
เฮ้ยเริ่มใกล้ตอนกลางคืนแล้วพี่ศักดิ์เราต้องเริ่มเตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวสร้างบ้านกันได้แล้ว
เตรียมตัวไฟ ถึงเวลา
ไม่ยังยังยังไม่ยังไม่สปาร์ต้าดิยังยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย
นี่
ถ้าคุณสงสัยนะว่าสปาร์ต้าคืออะไรก็คือลุยนะว่าแล้วแต่ให้พี่ศักดิ์อธิบายครับ
เรียกได้ง่ายว่าโซโล่อะโซโล่เดี่ยว
อืม
เดี๋ยวผม
จากสปาร์ต้าคนเดียวกันละ
เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าไกลมันจะอยู่ตรงนั้นนะ ได้ไกล เดี๋ยวกูขังมึงไว้ตรงนั้นแหละไม่ต้องออกมา
มันรู้สึกว่ามันกุดช้าไงไม่รู้อ่ะ
ช้าอยู่แล้ว
เฮ้ยปกติซื้อใช้อีกเครื่องนึงมันเร็วกว่านี้นี่
ก็พักใหม่มันไงปรับไว้
โห ภาคใหม่ตอนนั้นผมเล่นภาคเก่านะผมไม่เล่นภาคใหม่ โอเคซื้อหยิบไม้หยิบอะไรมาเอ้ยครับเอ้ยซื้อมีไม้ระดับหนึ่ง เรามาช่วยสร้างครับ
เดิร์ฟบ็อก
มา
เอาเอานี่ไปปลูกเสือ
อาไกด์ออกไปก่อนโอเค
เสือเอานี่ไปปลูกซะ
ฮะ
ฉันมอบหมายงานให้เจ้าเอาไอ้นี่ไปปลูก
เดี๋ยว
เอ๊ะซื้อเรียกสร้างเอง
โอเคเสียกมีบทบาทในการสร้าง อ่ะวางที่เหลือก็กันเดี๋ยวซื้อไปปลูกให้ก็ได้
ต้องการอะไรเลยเอาเจลวะส่งเจลวะ
ฮะ พนักงานส่งเจลให้ใช่ป่ะ หนึ่ง
โย่
โอเค
เจล ฝากมันเลย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
อย่าลืมไปติดตามและกดไลค์ในแต่ละช่อง channel ผมผมปลูกก่อนนะครับ
รายการนี้ไม่เหมาะกับผู้มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
ตรงไหน
เด็กๆไม่ควรรับชม
ทำไมอ่ะ
กูรอเล่น ไม่เป็นฮะมันเป็นมุก ไม่รู้มันจะแป๊กหรือเปล่า
แปลกมากๆเริ่มมืดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยตัวซื้อมีความสว่างนิดนึง
มันแป๊กไปแล้วจริงๆ
โอ้มาปลูกเสร็จแล้วมาแล้วเอาไปตัดไปตัดมาเพิ่มเดี๋ยวตัดไม้เพิ่ม
เอออืมเดี๋ยวเรานะฮะ
ถ้าคุณอยากให้เราเล่นเกมอะไรนะช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าอยากให้เราเล่นเกมอะไรนะ
อือหือ
ผมจะพยายามเล่นนะพยายามเอาใน Samsung นะ iOS มันอัดลำบากกว่า
iOS ไม่รู้วิธีอัพมีไม้ไหม มีถั่วไหม
ฮะ มีแค่ที่เห็นละ
เอาไม้ไหม
ทำไมตอนนี้ขุดขุดไม้ลำบากขึ้นแล้วว่าทำไมต้องใช้ pickaxe ก่อนนี้เหรอเล่นไม่ซื้อใช้
ใช่เพราะเขาต้องใช้ pickaxe ขุด
จริงดิตอนเนี้ย
เออ
หรือว่าขุดไม่ออก
เขาใช้ pickaxe กันเถอะ
โอเค เบาอัปเดตอัปเดตใหม่นี่
ขอไม้หน่อย
ฮะ
ขอไม้หน่อย
แป๊บนึงขอ craft ของก่อน
มีถั่วไหม
เฮ้ย craft campfire ด้วย อ๋อยังไม่ได้
ได้ฮะผมผมคาดได้
ไม่ของซื้อของซื้อไม่ได้ไง craft ประตูนะเดี๋ยวซื้อ craft ประตูให้สัก craft กำแพงไป
ไม้จะหมดตูดแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวส่งให้ซื้อมีไม้ตั้งสองร้อยหก
ไปขุดมาจากไหนวะไอ้ปลายไอ้ปลายเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเซียนไม้ไม้มีเป็นพัน
อ่ะ
นั่นคือเมื่อก่อนนะฮะ
แล้วมึงอ๋อตกใจอ่ะเดี๋ยวส่งไม้ให้นะ
ไม้มา เอ็น พี ซี อย่าจิกนะ
อ่ะ บี ซี ไม่จิกหรอก
อู้เยอะแยะ
คนที่จิกอุ้ย Eye of Eye
เดมอนไอ
เออ Demon Eye ไม่เล่นนานนะครับ
สปาร์ตา
โอ้ยไม่มีไม้ยังไม่มีไม้อยู่ดีอ่ะ
สปาร์ตา
เฮ้ยไม้ซื้อส่งให้พี่ศักดิ์หมดเลยอ่ะ
สปาร์ตา
ต้อง พี่ศักดิ์เดี๋ยวทำเดี๋ยวซื้อสปาร์ต้าเองพี่ศักดิ์ไปจัดการมาพี่ศักดิ์ไปทำอย่างอื่นมา ผมสปาร์ต้าห่วยนะครับทุกคน <laughs> ผมว่าจะคุณอาจจะเห็นว่าผมกับสปาร์ต้าโคตรห่วยนะมา
ไม่หัวธรรมดาแน่
โอ้ยด่าดิได้ได้อะไรมาบ้างเนี่ยได้แต่เงินเหรอไม่ได้เลนเหรอเสียดายจุง เอาไม้มาเพิ่มนะ
เออเดี๋ยวพี่ขอไอ้ตรงข้างล่างนี้ออกก่อน
อืมแล้วแต่ เพราะมันน่าเกลียดอะ อุ้ยซอมบี้อีอีอี อยากได้ดาบ
ซอมบี้มีซอมบี้มีโอกาสได้เหล็กนะ
ใช่ไงดี
ขอเดาว่ารอบนี้แม่งได้ลูกธนู
ถูกต้องเฮ้ยเห็นเหรอ
เปล่าเห็นแม่งลูกธนูแม่งเด้งออกจากขามัน ไม่ได้เด้งแบบนั้นฮะเข้าใจไหมฮะว่ามันเด้งอีกแบบนึง เด้งแบบเหมือนโดนตีแล้วเนื้อหลุดอะ
ไม่เข้าใจอ่ะสัก
หลุดออกมาแบบเก็บไม่ได้แบบโดนยิงอะ
สัก สักพูดไม่รู้เรื่อง
เออแล้วแต่พอใจ
อย่าลืมไปติดตามช่องทุกคนนะครับ จริงๆเราเล่นกันอยู่แค่สองคนนะไปติดตามกันแค่สองคน
ดีดีดี
เอ้าเราต้องขุดไม้ก่อนนะ เริ่มใกล้เช้าอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ถ้าผมกะไม่ผิดนะเราจะอัดไปยี่สิบนาทีนะ
กะสามสิบไปเลย
ไม่เอามันอัพโหลดนาน
โอ้ยแป๊บเดียวแหละ ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จ
ไม่เอาเราไม่ค่อยมีเวลาไง
มีเวลาสักสองสามนาทีไหม ไม่ลืมไม่รู้อะไร พูดสักสองสามคำมัวละ
ดาบไม้ดาบไม้กับดาบดาบไม้ทำไมดีกว่าดาบ copper ไม่เข้าใจ
ดาบ copper ดีกว่าดิ
ก็มันเขียนว่า damage มันใหญ่กว่าเยอะกว่า
เยอะกว่าเหรอ
เออมันเขียนว่า damage มันเยอะเยอะกว่าเยอะ
ไหนอันนี้อะไร
ต้องไม่เอาไม้มาเยอะกว่าจะได้ชุดเกราะ
Copper อันนี้เขาเรียกว่า bronze sword มันไม่ใช่ sword ธรรมดา
มันเขียนว่า wooden sword
แต่อันนี้มัน copper bronze sword อะ อ่านมั่วฮะ
copper broadsword ไง
พอดีผมตกอังกฤษไม่ใช่ละ
ก็ก็หก melee damage เองนี่ไอ้นี่มันเจ็ด melee เลยนะ ไอ้ไม้อะ
มาลิ
melee ขุดไม้เพิ่ม
เอ็น พี ซี
สักเอาไม้ซะไปหมดเลย
น่ารำคาญเหลือเกิน เอ็นพีซี
แม่ง
มึงน่ารำคาญมาก ตรงมึงไปไกลๆไป
พี่ศักเอาเอาไม้ซะไปหมดเลยอ่ะพี่ศักไม่ใช่
ต้องใช้อ่ะ
แบ่งบ้างดิ
เอาไปทำอะไร
ฮะอยากเอาเอาไปทำเอาไปทำสิ่งที่อยากทำ
เอ๊ะ ตกคาบหาย ก็จะสังเกตฮะ ตอนนี้เครื่องแหลกมาก
ของผมงานงานอุ้ยตกหลุมอีกแล้ว
เพราะอะไรรู้ฮะ
ขึ้นได้นะวะ พอเครื่องคุณห่วย
ครับ เพราะเพื่อเครื่อง
เฮ้ยอยู่ดีผมผมเดินตกเหวเองเลยผมไม่ได้กดปุ่มเลยจริงๆ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เฮ้ยผมเจอแร่อะไรไม่รู้อ่ะ
สี
หืม
สี
สีฟ้าเรืองแสงอ่ะไม่เล่นนานเนี่ย
ขี่ขาเครื่องแข็ง
นี่นี่เนี่ยดูดิ เนี่ยพี่ศักดิ์ คล้ายๆ diamond เลย
ทินนี่เนี่ย ทินจำไม่ได้ว่าทินเหลืออะไร ดีมาก
ลีดลีดลีด
lead เหรอ เออ lead
ลีดลีด
lead เอาไว้ใช้แทน iron นะฮะ
อืมดีเหมือนกันเก็บไว้
เก็บไว้เยอะ ขุดเหล็ก เอ้ย ขุดหินก็ได้
เนี่ย ผมจะมีหินระดับหนึ่งอะในนี้
มันต้องการยี่สิบ
inventory คือ ผมมีมากกว่าอยู่แล้ว
ต้องการเจลด้วย
สร้างโลกเราเราจะสร้างโลกนี้สวยงามเนาะ แล้วเดี๋ยว ถ้าหลายคนอยากได้อะไรของเราเนี่ย เดี๋ยว
ลงเซิร์ฟไม่เป็นนะ บางตรง
ไม่เดี๋ยวผมอาจจะถ้าคุณอยากได้ เดี๋ยวพอเราเล่น Survival Series อันนี้ของจบนะเราได้ของทุกอย่างแล้วนะแล้วถ้าเดี๋ยวผมก็จะดาวน์โหลดนะอุ้ยซื้อเจอได้ตินด้วยเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ดาวน์โหลดโลกนี้นะครับ
ตีนละฮะ
ติน
ตีนฮะ
T I N
ตีนนะฮะ
ไม่ใช่ ไม่ได้เยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวขอเวลาเจลก่อน เจลจ้า ไม่ใช่สเกลนะฮะ สเกลนี่พูดถึงปุ๊บผมนึกถึง creeper ขึ้นมาทันใด
อย่านึกถึงมันนะครับ
นึกถึงที่ปวดหัวเลยอะ เออ คือทำไมทำไมตัดไม้เหลือแต่ต่อ
ฮะ
ไกด์จองห้องแล้ว
โอเคดีมากสร้างห้องเพิ่มด้วย
ทำไว้สองห้อง
เดี๋ยวมัน
อืม ตัดไม้ไว้เหลือแต่ต่อ เธอ ต้องการอะไร
อืม
ตัดไม้เหลือต่อไว้
เออขี้เกียจตัดไงรีบเครื่องซื้อมันกดให้มันตัดทั้งหมดมันมันไม่ค่อยยอมรับอ่ะซื้อ
ก็กดที่คน
สักไม้เยอะแค่ไหนอ่ะซื้อขี้เกียจไงโอ้โหสัก
โอ้ยดิน นะฮะ ทุบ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  ทีนี้นะงอน ซื้อไปทางไหนอะ
หืมไปทางทางทิศตะวันออก
ขวาหรือซ้าย
ขวาดิตะวันออกไง
จะกำลังขุดดิน
มาแล้ว
ฮัลโหลเวิล มีนั่นมาไหม
ในอัปเดตใหม่นั้นเรามีหัวใจเพิ่มด้วยนะครับเป็นอะไรที่ดี
ไปอยู่ตกใจ คุณเห็นผมใช่ไหม
เฮ้ยบล็อกหมดแล้วอ่ะ
ให้ลงไปรับไหม
ก็ดี จริงๆซื้อมีเชือกด้วยแต่อยากเก็บไว้ใช้วุ้ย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  เช็ดเช็ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยตัวเหี้ย
ไม่มันเป็นไส้เดือน
ไส้เดือนดิน
มันมันตามพี่ศักดิ์อยู่อ่ะ
มาไม่กลัวเรียบร้อย
ไม่เชฟพี่ศักดิ์เอาของในเชฟหมดแล้วเหรอ
ฮี ฉันจะบินบินไป
เชฟต้องใช้ค้อนขุดหรือว่าอะไรอ่ะ
ทอด
เออทำไมซื้อใช้
ใช้ใช้ pickaxe ใช้ pickaxe
pickaxe ขุดได้ เออพี่ศักดิ์กวน
ทอดมีท็อตไหมซื้อ
ก็ต้องเวลานี้เราก็ไม่ค่อยมีเวลาอัพโหลดเท่าไหร่นับ ถึงได้ ไม่ค่อยไม่ค่อยสะดวกในการอัพโหลดนะ
ก็ไม่มีเวลาคือไม่มีไม่สะดวกอะไร
นั่นแหละ
ต้องการ
เราต้องขอโทษด้วยนะเราไม่สามารถให้ลิงก์ลิงก์ดาวน์โหลด Terraria ได้นะ ห้องมันดูแคบๆไงไม่รู้ว่าห้องห้องที่สองอะ
แคบกำลังดี
ไม่ดีอะในไอเดียซื้อ
แคบดิ แคบที่ดี
สร้างทางขึ้นดิ
โอ้สลัม อือสลามสปาร์ตาเรียบร้อย
ลองเปิด เชสใส่ของเข้าไปในเชสบ้างดีกว่า ว่าขายไปดีอะ อ๋อ อ่ะใส่เข้าไปในเชสอันนี้ มีแร่ตินกับแร่ลีดอะ
ตีน
จะมี workbench ด้วยเหรอจะเพิ่งรู้นะ
เอาไปทำนั่นหน่อยดิอะไร เรียกว่าอะไร ทั้งตีเหล็ก
ฮะ
ทั้งตีเหล็ก
ทั้งตีเหล็กโอเค
ทำชั้นบนดิ
ปฏิบัติปฏิบัติเดี๋ยวนี้
ระเบิดเอาไป ดินเอาไป
ไม่มีอ่ะ option มันยังไม่มีเลย
มีท็อตยังล่ะ
ยังเลย
มาขึ้นมาเอาท็อตปะ
สักไม่ยอมให้ของสิ
ไม่ใช่ท็อตเกียนนะ สามอันโอเคได้อยู่ พอคุยกันได้
อยากรู้ว่านี้ใช้อะไรได้
อ่ะนี่
เนี่ย ค่อย เฮ้ยทำไมอยู่ดีท้อนไม่อยู่ในอินเทอร์
เพียกให้
อ๋อ
ไว้ป่า
รู้แล้วว่ามันมีไว้ทำอะไร วิ
รู้มาเกือบครึ่งชาติแล้วจ้า
โอ้ไม่ได้เล่นนานนี่อย่าโทษดิ
โอ้น้ำผึ้ง น้ำผึ้งฮะ
นี่เดี๋ยวสร้างทางขึ้นใต้ดินด้วยเผื่อสร้างทางไปนรกนะครับ ดูซิต้องสร้างลบโคได้อีกปะน่าจะได้นะ มาอีกสักอัน
ได้สองอัน จะได้ยาฮิวแล้ว
มันสร้างยาวได้เลยปะ
ยาฮิว รู้สึกว่าภาคนี้มันจะมีบั๊กใหม่นะฮะ ขวดกินแล้วขวดหายด้วย
แล้ว
โหดเกินแล้ว
จริงเหรอ เฮ้ยมันไม่เคยเป็นมาก่อนนี่จำได้
เสียงดังตืดเลยเซอร์
เออมันเสียงดังบ่อยมาก
ตดเหรอเซอร์
เปล่ามันเป็นเสียงเกม พอมันไม่ให้อะไรมันก็ทำเสียงเนี้ย
สลามมามี่อือ
มันอยู่ตรงไหน
อือเรียบร้อย อืมไกด์มึงกลับมาดิมึงกลับบ้านมาเดี๋ยวนี้นะก่อนจะโดนแม่ตีนะ เดี๋ยวโดนแม่ตีก้น
เห็นเห็นเห็นเชือกแล้วมันลำบากมากเลยกว่าจะทำได้ นี่ทางใต้ดินอุ้ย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 
สลัมจ้ะ
วิ ขึ้นมาแล้ว Broggry PE นะครับ
เดี๋ยวสปาร์ตาสลัมแป๊บ
ผมเปลี่ยนสีผม บ้างดีกว่า เดี๋ยววิสาเราสร้างทางขึ้นใช้เชือกว่าอะไรดีอะ
ขึ้นจากไหน
แบบทำสร้างชั้นสองอะไรเงี้ย ใช้ทางอะไรสร้างทางขึ้นไงดีอะ
ก็ใช้นั่นดีโฟล
เปล่าวิสาอยากใช้เชือกว่าไง
ใช้โฟลแหละเออดาวตก
นะ
ดาวตกเต็มหน้าเลย
เก็บยัง
ลงมาเต็มเต็มหน้าเลย
ว่าไงไกด์
ฮัลโหลเวิลด์
สวัสดีครับกับมอยขอขอค่าซับบี้ตัวนี้อี เฮ้ยมาอยู่ดีมันเดินเองเฉยเลยคือยังไม่ทันกดปุ่มเลย
มันบั๊กจ้า
บั๊กอย่างนี้ต้องซ่อมนะคุณพี่
เซิร์ฟนี้มันบั๊กบ่อย แบบว่า Terraria ภาคนี้มันก็ต้องมีอะไร ปรับปรุงหลายอย่างนะฮะ
เสียงตดอีกอะ
นี่นะฮะใครสามารถเปลี่ยนเขียนตรงป้ายนี้ได้นะ ให้ยี่สิบเอ้ยไม่ใช่แล้ว
อะไรนะ
ป้าย มีแค่จุดๆๆ
เออมันเป็น ใช่คือเคยเล่นภาคสองอะ น่าจะแก้ได้นะ
เขียมเขื่อนคอมขี้กุ้ยคอมขี้วิ่งเร็ว อุ้ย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 ซอมบี้วับได้ double double shot เรียบร้อยอ่ะ
อุ้ยได้ซอมบี้ banner อะ
ก็มาแปะฝาผนังบ้านโอกาส drop มันน้อยนะ
เนี่ยดีดิ ซื้อแล้ว จุดจุดจุด
ยิงซอมบี้แป๊บ
วางไว้ตรงไหนดีอะซอมบี้ banner มองไว้ชั้นหนึ่งมะ
ปามีดปามีดปามีด เรียบร้อย รุนแรง
นี่พี่ศักดิ์ดูดิ ความน่ากลัวของบ้านเรา มือซอมบี้อยู่ในว้าดาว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 ตกดาวตก เย้ มันต้องเก็บอีกเยอะกว่าจะทำมานาได้เออ
ก็มีอันหนึ่งอะ
สร้างทางขึ้นให้ดีกว่านี้ดีกว่า อยากใช้เชือกขึ้นอ่ะมันดูเท่ดีกว่า
เออ
เฮ้ยเห็นซอมบี้ข้างล่างสึกขอลงไปฆ่าหน่อย ทำไมซอมบี้พวกเกมนี้มันแปลกมันวิ่งเร็วมันกระโดดสูงอ่ะ
เล่นหลายคนแล้วมันแหลก
เนี่ยอยู่ดีจะเดินเองเนี้ยแล้วก็ซูมเฉยเลย โอเคนะ ว่าไงไกด์
เอ็มวี
รู้สึกว่าบ้านเราอุบาทอยู่แล้วอ่ะพี่ศักดิ์ทำอะไรลงไปเนี่ย
พี
มันรู้สึกว่าทอดเยอะไม่มีปกติมันเหมือนว่าบ้านกำลังจะเผาไฟไหม้เลย โอเคนะครับ วิดีโอนี้ต้องจบเพียงแค่นี้นะขอบคุณมากครับที่รับชมนะแล้วเดี๋ยวให้พี่ศักดิ์ทำ
โอเคครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะ
โอเคบ๊ายบาย